สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยนะคะ พบกับครูสาวในรายวิชา หน้าที่พลเมืองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูสาวจะมาสอนในเรื่องของ หน้าที่และความสำคัญของสถาบันค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นจะต้องพบเจอกับสถาบันอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูสาวมีคำตอบมาให้เด็กๆและด้วยนะคะว่าสถาบันที่เราต้องพบเจอแล้วเราต้องปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละสถาบันนั้นเนี่ยเราต้องทำตัวยังไงคะ สำหรับหน้าที่และความสำคัญของสถาบันนะคะ แบ่งออกเป็น หก สถาบันเลยค่ะ สถาบันแรกค่ะ เราจะเรียกว่าสถาบันครอบครัวนะคะ เป็นสถาบันที่จุดกำเนิดเริ่มต้นของเราเลย ลืมตาออกมาก็เจอครอบครัวเป็นสถาบันแรกค่ะ สถาบันที่สองค่ะ คือสถาบันการศึกษาค่ะ เมื่อหนูโตนะคะ ก็ต้องได้รับการเข้าเรียนถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เข้าสู่ระบบสถาบันการศึกษาค่ะ สามค่ะ คือสถาบันทางศาสนา สี่ สถาบันทางการเมืองการปกครองค่ะ ห้า สถาบันทางด้านเศรษฐกิจ และ หก ค่ะ สถาบันนันทนาการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในแต่ละสถาบันกันนะคะว่ามีรูปแบบอย่างไรและมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติกันอย่างไรค่ะ อันดับแรกเลย สถาบันทางครอบครัวนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ครอบครัวส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในประเทศไทยรวมไปถึงครอบครัวของนักเรียนด้วยก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวใช่ไหมคะ ก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ ในสถาบันทางครอบครัวนะคะ ความหมายเขามีอยู่ว่า หมายถึงสถาบันที่ชายหญิงอยู่กินกันเป็นครอบครัวค่ะ เป็นสถาบันที่จะยังให้สังคมดำรงอยู่ได้ตลอดไป ยอมรับกันว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคมเลยนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมความสัมพันธ์ทางเพศ การมีบุตร การอบรมเลี้ยงดู ตลอดถึงการสร้างเครือญาติด้วยค่ะ ถ้าไม่มีสถาบันทางครอบครัว ประชากรในเมืองไทย หรือประชากรโลกเราก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูหน้าที่ของสถาบันครอบครัวกันนะคะว่าสถาบันครอบครัวจะต้องมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆจะต้องนะคะ สถาบันครอบครัวจะต้องสร้างสรรค์สมาชิกใหม่นะคะ หมายความว่าเมื่อชายหญิงอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะต้องมีเบบีค่ะ ผลิตประชากรขึ้นมานั่นเองนะคะ เพื่อให้มีเขาเรียกว่าประชากรเพิ่มขึ้นในประเทศนะคะ สองค่ะ บำบัดความต้องการทางเพศค่ะ สถาบันครอบครัวช่วยบำบัดความต้องการทางเพศยังไงนะคะ เรื่องเพศก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าสำหรับ สถาบันครอบครัวค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยลดในเรื่องของการถูกกระทำชำเราทางเพศหรือการเป็นคดีข่มขืนทางเพศประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามีครอบครัวเราก็ต้องไม่ลงกับคนอื่นถูกไหมคะ เราก็ต้องลงกับภรรยาของเราถูกต้องไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วยการบำบัดทางเพศได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เลี้ยงดูผู้เยาว์ให้เจริญเติบโตขึ้นในสังคม ซึ่งหน้าที่ของสถาบันครอบครัวคือผู้เป็นพ่อและเป็นแม่ของเรานะคะ ก็จะต้องทำหน้าที่ค่ะ เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนนะคะ ให้บุตรนั้นนะคะ เจริญเติบโตขึ้นในสังคม และข้อที่สี่ค่ะ ให้การอบรมสั่งสอนแก่เด็ก ให้รู้จักมีความเป็นระเบียบของสังคมนะคะ นอกจากพ่อแม่จะเลี้ยงดูเราให้เติบใหญ่แล้วเนี่ย ยังต้องอบรมสั่งสอนนะคะ ให้เรารู้จักกฎระเบียบของสังคมด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ กำหนดสถานภาพนะคะ และข้อสุดท้ายให้ความรักและความอบอุ่นค่ะ ซึ่งสถาบันครอบครัวนะคะ จะค่อนข้างขาดในเรื่องของความรักแล้วก็ความอบอุ่น จนทำให้เกิดปัญหานะคะ เด็กเนี่ยเป็นไงคะ มีปมด้อยเก็บกดทำให้ต้องไปพึ่งยาเสพติดหรือก่อคดีต่างๆได้นะคะ ดังนั้นความรักและความอบอุ่นของคนในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะสถาบันที่สองค่ะ เราเรียกว่าสถาบันทางการศึกษานะคะ เมื่ออายุของเด็กๆนะคะ ครบตามกำหนดที่จะเข้าเกณฑ์การศึกษาได้ หน้าที่ต่อไปของสถาบันที่จะดำเนินการต่อนั่นก็คือสถาบันการศึกษาหรือโรงเรียนมหาวิทยาลัย วิทยาลัยต่างๆนะคะ ซึ่งสถาบันทางการศึกษาค่ะ หมายถึงสถานที่ที่ส่งเสริมความเจริญงอกงามของบุคคล ทางด้านร่างกายสติปัญญาความประพฤติสังคมค่ะ เพื่อให้เรานั้นน่ะสามารถนะคะ ปรับตัวให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมหรือในสังคมที่ดำรงอยู่ได้อย่างดีนั่นเองค่ะซึ่งหน้าที่ของสถาบันทางการศึกษาทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะ แน่นอนว่าต้องคอยอบรมให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับระแบบ ระเบียบแผนทางสังคมนะ อบรมให้สมาชิกได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ หนูถนัดอันไหนนะคะ จบไปอยากจะประกอบอาชีพอะไร สายอาชีพไหนนะคะ สถาบันทางการศึกษาก็จะทำหน้าที่ชี้แนะคอยอบรมให้นะคะ และต่อไปค่ะ จัดสรรตำแหน่งและกำหนดหน้าที่การงานให้แก่บุคคลได้อย่างเหมาะสมค่ะ ว่าหนูเรียนเกรดขนาดนี้ มีความถนัดในด้านนี้ อาจจะชอบในด้านศิลปะ ควรจะไปเรียนเกี่ยวกับครูศิลปะ หรือเรียนเกี่ยวกับศิลปศาสตร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งหน้าที่ของสถาบันการศึกษาเนี่ย นอกจากจะสอนให้ความรู้แล้วนะคะ จริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนพ่อแม่เราอีกคนนึงเลยค่ะ ที่จะคอยบอกอบรมชี้แนะแนวทางนะคะ ให้เราดำเนินตามทางได้อย่างถูกต้องและประสบความสำเร็จค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วยให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆในสังคมนะคะ เป็นการสร้างสรรค์นะคะ สิ่ง ใหม่ๆเกิดขึ้นมานวัตกรรมเครื่องยนต์นะคะ หรือจะเป็นอุตสาหกรรมผลผลิตต่างๆนะคะ ก็เกิดจากระบบการศึกษาทั้งสิ้นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วยให้สังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ และเพิ่มโอกาสในการได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น สุดท้ายค่ะ ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพเฉพาะของสมาชิกจากการเรียนรู้ในวิชาชีพต่างๆ ในวิชาต่างๆนะคะ ก็เป็นการสรรสร้างนะคะ ชี้แนะเสนอ อบรมนะคะ สั่งสอนให้คนที่เข้ามาอยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ยค่ะ ได้รับความรู้ ได้รู้จักแนวทางของตัวเอง ได้รู้จักความชอบของตัวเอง ความถนัดของตัวเอง สายงานที่ตัวเองเหมาะสม เพื่อไปดำรงชีวิตต่อในภายภาคหน้าค่ะ อันดับที่สามค่ะ คือสถาบันศาสนานะคะ ประเทศไทยของเราก็มีศาสนาหลากหลายศาสนา แต่ในความหลากหลายของศาสนาเราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับสถาบันศาสนานะคะ ก็คือแบบแผนของความคิดการกระทำในเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจ ความเชื่อทางสังคม ทางศาสนา เป็นสถาบันที่ครอบคลุมไปในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์ พิธีกรรมต่างๆ ความเชื่อทางไสยศาสตร์ ความเชื่อของอดีตชาติหรือโลกหน้านะคะ ซึ่งเราก็มีหลากหลายศาสนาอยู่ด้วยกัน แต่ทุกๆศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเสมอค่ะ ซึ่งหน้าที่ของสถาบันศาสนานะคะ จะช่วยให้เราควบคุมสังคมและจัดระเบียบสังคมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ช่วยยังไงคะ ก็ช่วยให้คนเนี่ยรู้จักยึดมั่นในระบบศาสนา แล้วก็รู้จักยับยั้ง ยับยั้งชั่งใจละเว้นในการทำชั่วนะคะต่อไปกำหนดศีลธรรมของสังคมค่ะ ถ้าหากสังคมไม่ยึดมั่นในหลักศีลธรรมหรือศีลห้าพื้นฐานง่ายๆแค่นี้นะคะ ถ้ายังยึดมั่นไม่ได้สังคมเราก็จะไม่มีความสุขจริงๆนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ช่วยสร้างค่านิยมและบรรทัดฐานของสังคม อย่างเช่นเรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ เราก็มีค่านิยม อย่างเช่นในเรื่องของการตักบาตรเทโว พิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะ ก็เป็นบรรทัดฐานที่ประชาชนได้ใช้ได้ปฏิบัติร่วมกันนะคะ ต่อไปค่ะ ยึดเหนี่ยวสังคมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจค่ะ ทำให้จิตใจของเราสงบสุขนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความแน่นแฟ้นกันในสมาชิกในสังคมด้วย อันที่สี่นะคะ สถาบันทางการเมืองการปกครองค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ มันอาจจะใกล้ตัวไกลตัวเด็กๆไปในช่วงวัยนี้นะคะ แต่เมื่อถ้าหนูเติบโตเป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะ ระบบการเมืองการปกครองก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับระบบนี้สถาบันนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ดูแลและบริหารบ้านเมืองค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นคง ความปลอดภัย แล้วก็ความสงบสุขในสังคมนะคะ ซึ่งหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองการปกครองค่ะ จะต้องสร้างกฎระเบียบต่างๆในสังคมค่ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ถ้าสังคมไทยของเราเนี่ยไม่มีกฎระเบียบอะไรเลย ไม่ได้ถูกตั้งกฎระเบียบขึ้นมา คนในประเทศเราจะเป็นอย่างไร ถูกไหมคะ สังคมเราจะวุ่นวายแค่ไหน ดังนั้นการวางระบบระเบียบนะคะ ให้ในสังคมเนี่ย ให้ประชาชนได้ปฏิบัติตามเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะจะได้ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย คนก็จะได้ไม่กล้าทำผิดกฎนะคะ ก็จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์หรือเกิดคดีหรือเกิด เอ่อ เรื่องร้ายๆตามมานะคะ ต่อไปค่ะ แก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในสังคม อย่างเช่น เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีการประท้วงใช่ไหม ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล การเมืองการปกครองนะคะ หน้าที่ของหลายๆฝ่ายที่จะช่วยกันยับยั้งนะคะ แล้วก็ช่วยกันระงับนะ ไม่ให้เกิดความวุ่นวายในสังคมนะ และสุดท้ายค่ะ ให้บริการสวัสดิการต่างๆแก่สมาชิกในสังคมนะคะ ราษฎรประชาชนทุกคนก็คือสมาชิกในประเทศ ดังนั้นผู้บริหารประเทศหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องทำหน้าที่ให้บริการสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษานะคะ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนในตอนนี้ การรักษาการให้สวัสดิการ การให้ เอ่อ ค่าตอบแทนต่างๆสำหรับประชาชนนะคะ นี่ก็คือหน้าที่สถาบันทางการเมืองการปกครองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สถาบันทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตการขนส่งการ ซื้อขายนะคะ ซึ่งสถาบันทางเศรษฐกิจค่ะ เป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต การบริโภค การบริการสินค้าเพื่อให้สมาชิกได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีสินค้าเราก็จะไม่ได้มี เอ่อ อาหาร ไม่มีเครื่องนุ่งห่มนะคะ ไม่มีปัจจัยห้าแล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่ปัจจัยสี่นะ โทรศัพท์ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าเลยนะเนี่ยนะคะ ในการใช้ชีวิตถูกต้องไหมคะ ดังนั้นกระบวนการผลิตกระบวนการบริโภคการบริการต่างๆ ก็ถือได้ว่าเป็นระบบทางเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะ ทีนี้หน้าที่ของสถาบันทางเศรษฐกิจจะมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้าง ก็คือต้องกระจายสินค้าและบริการไปสู่สมาชิกในสังคมนะ จะต้องไม่มีการกักตุนสินค้านะคะ เมื่อคุณทำผลิตออกมาขายคุณก็ต้อง นำมาขายให้สมาชิกทุกคน ต่อไปค่ะ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชน อาจจะมีเป็นกองทุนหมู่บ้านนะคะ ตัวแทนแม่บ้านต่างๆนะ ที่เขาสรรสร้างนะคะ เอ่อ กิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ที่จะช่วย เพิ่มรายได้ให้ชุมชน ตรงนี้ก็เป็นการสร้างรายได้นะคะ ต่อไปค่ะ ผลิตสินค้าและบริการรวมทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคต่างๆ ให้ตอบสนองนะคะ ต่อความต้องการของประชาชน และสุดท้ายนะคะ สร้างมาตรการครองชีพและพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าค่ะ สุดท้ายนะคะ สถาบันนันทนาการค่ะ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความผ่อนคลายนะคะ ไม่ตึงเครียด สถาบันนันทนาการนะคะ เป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนหย่อนใจในชีวิตประจำวันค่ะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราไปเดินสวนสาธารณะ อย่างเงี้ย ก็ถือได้ว่าเป็นสถาบันนันทนาการอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งหน้าที่ของสถาบันนันทนาการค่ะ จะช่วยให้สมาชิกมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะ เหนื่อยจะเหนื่อยล้าจากการทำงานเราก็อยากจะผ่อนคลายเนาะไปวิ่งเพื่อสุขภาพที่สวนสาธารณะอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเสริมสร้างความสามัคคีค่ะ กิจกรรมนันทนาการนะคะ มันกิจกรรมที่ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะคะ นันทนาการนะคะก็คือการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความสนุกสนานนะคะ แน่นอนว่ามันก็คือการเล่นกันหลายๆคน มันก็ต้องเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีกันนะคะ และสุด เอ่อ ต่อไปค่ะปลูกฝังความมีระเบียบวินัยให้แก่สมาชิกค่ะ ในกิจกรรมต่างๆก็จะมีการแฝงในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ การต่อแถว อ่า อย่างเช่นต่อแถวเข้าคิววิ่ง วิ่งผลัดอย่างเงี้ย ก็ถือได้ว่าเป็นการปลูกฝังความมีระเบียบเหมือนกันนะคะ การไม่โกงกันในกิจกรรมนั้นๆ ก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังความมีระเบียบวินัยเหมือนกัน สะ อ่า ต่อไปค่ะ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ดีกว่าที่เราจะไปนั่งมั่วสุมเสพยาหรือไปทำสิ่งที่ไม่ดี เราก็หากิจกรรมยามว่างค่ะ ไปเตะบอลกับเพื่อนที่สนามนะคะ ไปวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ ที่สนามแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดค่ะ และสุดท้ายค่ะ ฝึกทักษะความชำนาญในด้านต่างๆนะคะ ในด้านของนันทนาการเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของทักษะกีฬาเข้ามาด้วย เมื่อเราเล่นบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ก็อาจจะเกิดความชำนาญ แล้วก็นำไปสู่ความ เอ่อ เป็นตัวทงตัวแทนไปแข่งขันก็ได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสถาบันทั้งหกสถาบันที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ เด็กๆก็พอจะทราบบทบาทและหน้าที่ของแต่ละสถาบันแล้ว อย่าลืมนะคะ สำรวจตัวเองว่าทุกวันนี้เรา ทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือยัง และ หน้าที่ของเราปฏิบัติได้เต็มที่หรือไม่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ